เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมจะมาพาไปดูวิธีการหาหินหยกในแต่ละวันของผมนะครับ ว่าเราหาได้จากไหนบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะไปที่เติมเงินอ่าไปที่การเติมเงินนะครับ เราสามารถหาเพชรได้จากแพ็คนะครับ เป็นแพ็ครายวัน รายสัปดาห์ รายเดือนนะครับ ในแต่ละวันนะครับอ่าแพ็ครายวันเราสามารถรับเพชรฟรีๆเลย ยี่สิบ เพชรนะครับอ่า แพ็ครายสัปดาห์เราก็รับได้นะครับ แต่ว่าเราต้องรอเวลาหน่อยนะครับ เป็นอีก สามสิบ รายเดือนก็เป็นอีก ห้าสิบ นะครับ อุ้ยจะไปซื้อซะแล้ว นั่นแหละครับ นี่ ห้าสิบ นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็คือบัตรรายเดือน ถ้าใครมีงบหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเนี่ย เราจะได้วันละ สี่ร้อย เลยนะครับ รวมก็เป็น หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบ นะครับ ในส่วนต่อไปครับ แผนการเติบโตนะครับ ก็เป็นการเติมที่คุ้มอีกต่างหากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีงบนะครับ แนะนำครับ เติมแพ็คนี้ดีกว่าครับผมเป็นหมื่นเลยครับทุกคน รับทีนี้กระจุยกระจายนะครับ โอเคครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็คือศูนย์กิจกรรมนะครับ เวลามีกิจกรรมนะครับ นี่กิจกรรมสุดมันนะครับ มันก็จะมีให้ให้เรานั้นมา login นะครับ กิจกรรม login เราจะได้มาอีก หนึ่งร้อยหยกนะครับ อ่า โอเคครับ ในหน้ากิจกรรมเนี่ยมันมาดูเยอะๆนะฮะ ในส่วนต่อไปนะครับก็คือกิจกรรมหน้าร้อนนะครับ ในกิจกรรมหน้าร้อนนะครับ เราสามารถหาเพชรได้จาก ไอศครีมนะครับ ไอศครีมนี่หาจากไหนนะครับ ก็คือการ login นะครับ อ่า มันจะมีการ login นี่ เห็นไหมฮะ เราจะได้ไอศครีมมาแต่วันแรก วันที่สี่ แล้วก็วันที่เจ็ดนะครับ รวมไปแล้วอีกหกใช่ไหมฮะ ส่วนต่อไปก็คือการทำภารกิจนะครับ นี่ ในแต่ละวันให้ครบเจ็ดวันนะครับ ปรับ เราจะได้ชิ้นส่วนของยามาโมโตะชุดว่ายน้ำด้วยนะครับ เราก็จะได้อ่าไอศครีมมา วันละสี่แท่งนะครับ ก็รวมๆก็เป็น สี่สิบหก แท่งนะครับ ถามว่าไปแลกได้กี่เพชรนั่นเหรอ หนึ่งอันเท่ากับ หนึ่งร้อยหยกนะ มันจะมีบอกอยู่ครับ หลังจากจบกิจกรรมนะครับ มันจะเรียกเก็บคืนแล้วก็จะคืนเพชรให้นะครับ หนึ่งร้อยหยกวิญญาณทางอีเมล แต่ผมเผลอไป <laughs> ผมเผลอไปกดใช้นะครับ ไปกดสุ่ม ยี่สิบ ครั้งเสียดายไปเลยครับ ฟรีๆไปเลย ยี่สิบ ชิ้น อื้อหือ ตอนนี้ผมก็เลยสะสมได้ ยี่สิบหก ชิ้นก็ได้มาอีก สองพันหกร้อย นะครับ นี่เราสามารถหาได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ในโหมดของ quest นะครับ อ่า สามารถรับ รับได้จากกล่อง quest นะครับ ที่เรา อ่า ทำภารกิจต่างๆนะครับ แล้วก็ปลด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 มาถึงจนถึงตรงตรงนี้นะครับ นี่เราก็จะได้ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หยกฟรีๆในแต่ละวันนะครับ อ่า ใน quest หลักก็เช่นกันครับ มันจะมีภารกิจให้เรา อ่า สามารถทำแล้วก็เพื่อรับของรางวัลได้นะครับ นี่การผ่าน dungeon นะครับ เนื้อเรื่องนะครับ เราก็ต้องผ่านกันทุกคนอยู่แล้ว มันต้องทำนะฮะ ก็คือพอผ่านไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันก็จะได้ปลดล็อกมานะครับ นี่ หนึ่งร้อย หยก ด่านละ หนึ่งร้อย หยกนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเติบโตเติบโตก็สามารถที่จะหาได้นะครับในช่วงเริ่มต้นนะครับนี่มันก็จะเป็น quest นะครับ ทำไปเรื่อยๆครับมันก็จะได้ปลดล็อกมาอันอันละสามสิบ สามสิบ สามสิบนะครับ เนื้อเรื่องอะครับอันนี้ก็เขาไม่ drop นะครับ โอเคในส่วนต่อไปนะครับก็คือหน่วยนะครับเราสามารถหาเพชรได้จากหน่วยด้วยนะครับ หาได้จากไหนนี่บอสหน่วยครับผมการตีบอสหน่วยในแต่ละครั้งมีโอกาส drop หินหยกนะครับบอกเลยว่า ผมเคย drop สูงสุดก็ประมาณ สิบ ยี่สิบ ครับจริงๆประมาณนี้นะครับสำหรับบอสหน่วยก็มีเท่านี้ครับผมที่ส่วนต่อไปนะก็คือโหมดท้าทาย <coughs> ส่วนใหญ่ที่ผมได้นะครับได้หยกก็คือโหมดท้าทายเซเลนเทนี่แหละผมตีไปจนแบบว่าถึงชั้นสองชั้นสามครับทุกคน เราสามารถรับเพชรได้จากนี่ธงสุดท้ายครับนี่ของรางวัลก็จะได้เป็นกล่องนะครับแล้วก็เหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็หินหยกอีกห้าสิบนะครับนี่ครับเราจะได้หยกอีกนะครับแต่ว่านี้มันไม่ได้ทุกๆวันแต่ว่าจะเป็นการได้ของ เป็นแล้วแต่ละรอบนะครับของอันนี้จะได้เยอะมากๆครับเราสามารถเก็บหินหยกจากตรงนี้ได้เยอะจริงๆนะฮะในส่วนต่อไปครับท้าทายขีดจำกัดอ่าการท้าทายขีดจำกัดก็คือเหมือนการไต่หอนั่นแหละทุกคนพอผ่านชั้นอ่าชั้นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเราก็จะได้เพชรนะครับเป็นของรางวัลนะครับในส่วนของชั้นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเราจะได้เป็นสาม สามร้อยชิ้นนะครับผม อ่าเราก็สามารถได้จากตรงนี้เราสามารถตีได้ไปเรื่อยๆครับเราสามารถที่จะเอาหยกไปซื้อ stamina ไปซื้อซื้อเงินส่วนใหญ่ต้องเน้นเงินครับแล้วก็เอาไปอัพตัวละครเพื่อที่จะผ่านดันสูงๆขึ้นไปนะครับเราจะได้ของรางวัลเพิ่มนะครับ ในแต่ละด่านนะฮะ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับเราสามารถรับได้จากทางไหนอีกนะครับ ได้จากอันดับครับผม ในตารางอันดับนะครับเราสามารถรับได้จากตัวละครหมวดตัวละครนะครับในแต่ละตัวนะฮะนี่มันจะมีตัว top ระดับเซิร์ฟนะครับ top เซิร์ฟอะไรเงี้ยมันก็จะมีตัวละครที่ มีค่าพลังสูงนะครับเราก็สามารถรับ หยกได้จากตรงนี้นะฮะนี่กล่องของขวัญ นี่ครับเห็นไหมถ้าเกิดว่า top เซิร์ฟเราทำคะแนนสูงๆนะครับมันก็จะปลดล็อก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 นี่ครั้งละห้าสิบ ห้าสิบเราสามารถรับได้จากตรงนี้ เยอะมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเซิร์ฟของท่านเนี่ย มี top เซิร์ฟที่แข็งแกร่งนะครับ <laughs> มีผู้เล่นเยอะๆอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค ในด่านก็มีเหมือนกันนะครับหมวดหัวข้อด่านนะครับถ้าเกิดว่า top เซิร์ฟผ่านด่าน ผ่านด่านเยอะๆนะฮะ ผ่านด่านผ่านด่านเฉยผ่านด่านเยอะๆก็สามารถที่จะมารับได้เหมือนกันนะครับตรงกล่องของขวัญนะครับครั้งละห้าสิบเช่นกันนะครับ โอเคครับในส่วนต่อไปนะครับเราสามารถหาได้จากไหนอีกก็คือ โหมดผจญภัยนะครับโหมดผจญภัยนี่ก็คือการเปิดบอร์ด dungeon ทิ้งเอาไว้แล้วเราไปนอนนะฮะเราก็จะมีโอกาส drop นะครับของรางวัลเป็น ถุงสุ่มหินหยกวิญญาณนะครับ และถ้าเกิดว่าเราได้เยอะนะฮะก็คือคุ้มครับผม แต่ว่าอัตราส่วนน้อยมากๆครับกว่าเราจะได้เป็น ห้าสิบถึงร้อยอัน ส่วนใหญ่ผมได้ ยี่สิบสามสิบ นะครับทุกคน สามารถหาได้จากตรงนี้นะครับ กันแบบฟรีๆกันเลยทีเดียว โอเคครับ หาได้จากไหนอีก อัญเชิญนะครับ อันนี้ก็เป็นที่สุดท้ายแล้วครับที่ผมหาได้นะครับ ก็คือการหาได้จากหยกอัญเชิญนะครับ ก็เราอัญเชิญไปเราเสียเพชรใช่ไหม สองพัน เราก็สามารถที่จะได้ทุนคืนด้วยนะครับ มีโอกาสได้ทุนคืนเป็นหินหยกนะครับ ก็ได้ทีก็เป็นร้อยแปดแปดหยกอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราเก็บสะสมนี้มาปุ๊บใช่ไหม เราเปิดไปสิบรอบปุ๊บ เรามีโอกาสที่ได้หินหยกคืนด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้กัน มันอาจจะเร็วไปหน่อยก็ ถ้ามีอะไรติชมก็สามารถที่จะติชมกันได้นะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะ สวัสดี สวัสดีครับ